กาญจนบุรี สส.ศักดา จับตางานสำรวจออกแบบ โครงการอุโมงค์ผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ แนะรักษาระดับเฮดต้นทางถึงปลายทางด้วยระบบกราวิตี้ เพื่อประโยชน์สูงสุด หากขาดประสิทธิภาพเชื่อประชาชนไม่เอาด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายศักดา วิเชียรศิลป์ สส.กาญจนบุรี พรรคเพื่อไทยเขต 4 ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญ เปิดเผยว่า อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์กักเก็บน้ำได้สูงสุด 180 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง คิดเป็นปริมาณน้ำ 17,745 ล้านลูกบาศก์เมตร การปล่อยน้ำต่ำสุดอยู่ที่ 160 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ดังนั้นงานสำรวจออกแบบโครงการอุโมงค์ผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ไปบรรเทาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรี จะต้องเจาะอุโมงค์อยู่ที่ระดับ 160 ถึง 162 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง จากนั้นน้ำก็จะไหลไปตามความสูงต่ำของเฮด ซึ่งเราจะต้องรักษาระดับของเฮดเอาไว้ให้ได้มากที่สุดที่บริเวณอ่างเก็บน้ำลำอีซู หากอ่างเก็บน้ำลำอีซูที่ออกแบบมามีเฮดที่ต่ำ จะทำให้เสียพลังงานส่งน้ำไปยังบ่อพักน้ำหลุมลัง สมมติว่าน้ำที่ไหลมาจากปากอุโมงค์เขื่อนศรีนครินทร์มาที่อ่างเก็บน้ำลำอีซูที่มีระดับเฮด 140 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง เมื่อมาถึงบ่อพักน้ำหลุมลัง ทราบว่าแบบจะลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ 100 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ผมจึงไม่เห็นด้วย เพราะควรที่จะรักษาระดับเฮดบริเวณบ่อพักหลุมลังเอาไว้ที่ 130 เมตร จะทำให้มีเฮดเหลืออยู่ที่ 30 เมตร เพื่อส่งน้ำต่อไปยังอำเภอเลาขวัญได้ ซึ่งบ่อพักน้ำหลุมลังถือว่าเป็นตัวส่งน้ำที่สำคัญที่สุด เพราะครอบคลุมพื้นที่การเกษตรมากกว่า 400,000 ไร่ เพราะความลึกของบ่อพักหลุมลังอย่างน้อยจะต้องอยู่ที่ประมาณ 20 เมตร แต่เท่าที่ผมได้ตรวจสอบพบว่ามีการออกแบบลึกแค่ 4 เมตรเท่านั้น จึงทำให้ปริมาณน้ำไม่พอใช้ ที่สำคัญจะทำให้เสียงบประมาณไปแบบฟรีๆ ถ้าออกแบบมาอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าชาวบ้านคงไม่เห็นด้วยเพราะไม่มีประสิทธิภาพ นายศักดาวิเชียรศิลป์กล่าวอีกว่า งานสำรวจออกแบบโครงการอุโมงค์ผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรี หน่วยงานราชการที่รับผิดชอบจะต้องลงพื้นที่ให้มากกว่านี้ เพราะถ้าแบบออกมาไม่ดีแล้วนำไปก่อสร้างจะเกิดความเสียหายเงินที่เป็นภาษีของประชาชนคนไทยทุกคน ดังนั้นเพื่อให้โครงการอุโมงค์ผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์มาช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรีมีประสิทธิภาพ จึงขอให้ออกแบบด้วยการรักษาเฮดที่ระดับความสูงของแต่ละอ่างเก็บน้ำเอาไว้ให้มากที่สุด เพราะจะทำให้แรงดันสามารถส่งน้ำไปถึงปลายทางในระยะประมาณ 100 กิโลเมตรได้ และจะต้องมีปริมาณน้ำที่เพียงพอสำหรับบ่อพักน้ำหลุมลังเนื้อที่ 651 ไร่ ลึก 4 เมตร ความจุน้ำ 3.70 ล้านลูกบาศก์เมตรนั้น เชื่อว่าคงไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน บ่อพักน้ำหลุมลังอย่างน้อยจะต้องออกแบบให้มีความจุที่ 10-15 ล้านลูกบาศก์เมตรเป็นอย่างน้อย จึงจะสามารถส่งน้ำไปบรรเทาปัญหาภัยแล้งได้อย่างเพียงพอ ทุกวันนี้ผมเข้าใจความรู้สึกของพี่น้องชาวกาญจนบุรีเป็นอย่างดี เพราะทั้งๆที่บ้านเรามีเขื่อนขนาดใหญ่อยู่ถึง2เขื่อน ได้ใช้น้ำเฉพาะอำเภอท่าม่วง อำเภอท่ามะกา อำเภอพนมทวน บางส่วน และอำเภอเมืองบางส่วนเท่านั้น ส่วนชาวอำเภอเลาขวัญ ห้วยกระเจา บ่อพลอย หนองปือ และอำเภอพนมทวนบางส่วนกลับไม่ได้ใช้น้ำเลย สำหรับโครงการอุโมงค์ผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรี ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการสำรวจเพื่อออกแบบ ผมจะเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด ว่าผลงานการออกแบบก่อนที่จะมีการก่อสร้างโครงการอุโมงค์ผันน้ำจะออกมาในรูปแบบใด ซึ่งก็ขอให้บริษัทคู่สัญญาจ้างกับกรมชลประทาน ออกแบบให้มีประสิทธิภาพตรงตามความต้องการของประชาชน และเกษตรกรในพื้นที่ และที่สำคัญรูปแบบการส่งน้ำจะต้องเป็นระบบกราวิตี้ เพราะจะทำให้ประชาชนและเกษตรกรไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกต่อไป
คิดง่ายๆเลยนะครับ โครงการนี้เราจะปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้น้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย ประมาณ 400 ล้านลูกบาศก์เมตร เท่ากับว่าเรามีน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ประมาณ 400 ล้านลูกบาศก์เมตร ใน 400 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยเราไม่ได้ใช้การสูบเลยนะครับ เราดึงน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์จากดูรูปนี้เลยนะครับ จุดแดงๆนั่นคือเป็นอุโมงค์เราดึงอุโมงค์มาลงทาง บ่อพลอยห้วยกระเจ้าเลาขวัญนะครับ ในตัว 300 หรือ 400 ลูกบาศก์เมตรที่เราดึงมาจากเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยนะครับ เพิ่มพื้นที่ สำหรับ บ่อพลอยห้วยกระเจ้าเลาขวัญรวมถึงงานประปาของ ในหนองปือนะครับ ถึง 400,000 กว่าไร่นะครับ
เก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยเก็บสูงสุดใน180ที่มันปล่อยต่ำสุดเนี่ย160เพราะฉะนั้น เวลาที่เขาวางอุโมงค์เขาจะเจาะอยู่ที่ประมาณ160 160ถึง100 162นะครับหรือ163เพราะฉะนั้นน้ำมันจะไหลลงมาอย่างนี้เลย เราต้องรักษาเฮดให้ไว้มากที่สุดที่อ่างเก็บน้ำลามิซู ถ้าเกิดเราดิ่งลงมาเราทำให้อ่างเก็บน้ำลามิซูเนี่ยต่ำเราก็จะเสียพลังงานในการส่ง พอมาที่หลุมรังเนี่ยสมมุติว่ามาที่ลามิซูเนี่ย100สัก140พอมาที่ โทษทีฮะมาที่ลามิซูเนี่ย140นะครับเฮดมาได้ข่าวว่ามา140กว่า พอมาที่หลุมรังเนี่ยเขาจะลดมาลดเหลือ100เนี่ยซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่เห็นด้วย ก็ควรจะรักษา ที่อ่างเก็บน้ำหลุมรังเนี่ยให้ได้สัก130เพื่อจะได้มีเฮดเหลืออีก30เพื่อจะส่งไปที่อำเภอเลาขวัญยังเหลือมีแกปอีก30 แล้วอ่างเก็บน้ำที่หลุมรังเนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำตัวส่งสำคัญเพราะจะคุมพื้นที่ประมาณ 400,000 ไร่ ถ้าอ่างเนี่ยมันจะต้องมีความสูงอย่างน้อยนะครับมีความลึกความสูง อย่างน้อยต้อง 20 เมตร นะครับแต่เท่าที่ผมดูเขาออกแบบแค่ 4 เมตรอันนี้มันไม่พอใช้อยู่แล้วเสียงบประมาณฟรีๆนะครับถ้าทำอย่างนี้ผมจะบอกเลยว่า ชาวบ้านไม่เอาครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาเฮดความสูงของแต่ละอ่างเก็บน้ำไว้ให้มากที่สุดเพื่อที่จะส่งน้ำไปปลายทางในระยะทางประมาณ100 กิโลเมตรเนี่ยให้มันมีแรงดัน นะครับให้มีแรงดันให้น้ำถึงปลายทางให้ได้ อันนี้เมื่อเฮดพอ2ปริมาณก็ต้องได้พอ อ่างเก็บน้ำลาบิซูที่ออกแบบแค่ 3-4 ล้านลูกบาศก์เมตรมันไม่พอครับอย่างน้อยมันต้อง 10นะครับ15 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ต้องอย่างน้อยต้อง15 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อจะได้สูงไม่พอ นะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำในอ่างเขื่อนศรีนครินทร์ไม่พอปีหนึ่งเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย ปล่อยน้ำแล้วให้แม่น้ำ ได้ใช้ประโยชน์แล้วปีนึงประมาณ 3,000 ล้าน 3,000 เนี่ยส่งมาที่วันละ1 ล้านเศษปีนึงไม่เกิน400 ล้านลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นเหลือเฟือ น้ำมีเหลือเฟือเองนะครับ สมมติปีหนึ่งใช้500ยังเหลืออีกตั้ง 2,500 นะครับ วันนี้ผมเข้าใจคนจังหวัดกาญจนบุรี นะครับส่งน้ำไปให้ราชบุรีใช้นครปฐมใช้กรุงเทพใช้สมุทรสงครามสมุทรสาครใช้ แต่ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีได้ใช้คืออำเภอท่าม่วง ท่ามะกาพนมทวนบางส่วนอำเภอเมืองบางส่วนได้ใช้ประโยชน์จากน้ำเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อน วชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลม แต่คนอีก 3-4 อำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นเลาขวัญ ห้วยกระเจ้า บ่อพลอย หนองปรือพนมทวนบางส่วนไม่ได้ใช้น้ำเลย นะครับบางคนเขาพูดกับอิจฉาคนสุพรรณคนสุพรรณได้ใช้น้ำของจังหวัดกาญจนบุรีแต่ 3-4 อำเภอที่ผมพูดเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เพราะอะไรครับ 1 พื้นที่เขาสูง การที่มีคลอง ชลประทานระหว่างท่าล้ออู่ทองเนี่ย ถ้าเขาจะใช้น้ำก็ต้องสูง วันนี้ประชาชนสูบไม่ไหว นะครับสูงขึ้นมา 1 มีการสูญเสีย 2 ใครจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟวันนี้มีโครงการของกรมชลประทานที่อดีตที่สร้างมาแล้ว ด้วยการระบบต้องเสียค่าไฟค่าน้ำมันเนี่ย นะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์มากมายทั่วทั้งประเทศเต็มไปหมดโครงการนี้ผมจะเฝ้าติดตามและผมเชื่อว่าวันนี้ ผมลงไปพื้นที่ชาวบ้าน คุยกับผมเรื่องนี้อยู่แทบจะเรื่องเดียวเอง ว่าโครงการนี้เขาอยากให้มีประสิทธิภาพแล้วเขาไม่ยอมจ่ายค่าน้ำค่า ไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันและค่าไฟเด็ดขาดเรื่องระบบสูบต้องเลิกกันทิ้งครับ ถ้าทำด้วยระบบต้องมาสูบน้ำเข้าหัวไร่ไปนา ไม่ทำเสียดีกว่าครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน